มาแล้ว
พี่
ก็คือห
สวัสดีครับ
ลังจากวันนั้นน่ะเรายังไม่ได้คุยกันเลยที่มึงบอกว่ามึงจะไปช่วย SMD อ่ะซึ่งตอนเนี้ยตอนนั้นกูก็ยังไม่ได้ว่าอะไรเพราะว่าสล็อตมันก็เต็มอยู่ถ้ามึงแบบจะกลับมาเล่นแบบเต็มที่แต่ตอนเนี้ยมันว่างแล้วเพราะว่าไอ้คอปมันออก คอปไม่อยากไปพักแล้ว
โอ้ย
ก็เลยถามตัวมึงว่ามึงจะเอายังไง นี่คือกูบอกว่ากูเรียบเรียงมาให้มันง่ายสุดละสำหรับมึง
เฮียคำตอบโคตรง่ายแต่ทำไมมึงตอบช้าจังวะเฟก
ผมว่า
เออ
ฮะพี่
เออเ
ก็เดี๋ยวก็ดี
ก็
ขาสรุปมาขนาดนี้แล้ว
ยังไงผมอยู่ช่วย
มึงให้เขาคิดก่อนดิ
SMD สักพักพี่
เงา
โอ้โหย
แล้วทำไมมึงถึงคิดว่ามึงถึงไปอยู่ได้เพราะว่าทีแรกอ่ะกู
โอ้นั่นไงโอ้ย
คุยกับพี่ต๊อดไว้ว่า ทั้งหมดทุกคนที่มาอยู่ตรงเนี้ยมัน
โอ้ย
ถ้ามันมีใครคนหนึ่งได้กลับไปอ่ะมึงก็อยู่ในตอนที่กูคุยกัน3คนที่มีมึงกูพี่ต๊อดอ่ะ
โอ้โห โอ้
เพราะว่าถ้าไม่มีใครคนหนึ่งได้กลับไปอ่ะแล้วถ้าคนอื่นมันอยากกลับไปบ้างเงี้ยแล้วมันไม่ได้กลับอ่ะมันจะเสียใจนะเพราะว่าชุดของเราชุดเนี้ยมันคือ
เนี่ยคำถามเนี่ยหนักจัด
ชุดจาก SMD ที่ย้ายจากนู่นมาทำที่นี่ งงไหม
ไม่งงอ่ะพี่ไม่งง
เออ
อ๋อ
แล้ววันนั้นนะวันที่มึงอยู่ๆมึงไปช่วยมึงก็ไม่ได้บอกพี่เพราะวันที่พี่พามึงไปออกแก๊งอ่ะ มึงบอกว่าเออมึงไม่มีเวลาเล่นจริงๆเดี๋ยวจะกลับมาถ้าว่างเมื่อไหร่จะกลับมาปิดเทอมอะไรเงี้ย
ยังไม่ได้อาบน้ำเลยโว้ย
แต่ว่าใจมึงไม่อยู่นี่นะก็ไม่ได้ว่าอะไรไม่ใช่ว่าจะเอาโซ่มาล่ามแล้วแบบเออมึงต้องกลับมาอยู่นี่เท่านั้นเท่านั้นอะไรอย่างงี้ไม่ใช่อย่างนั้นแค่อยากได้ความกระจ่างจากมึงแค่นั้น
โอ้ กูต้องตอบว่าไงวะคนดูไอ้เหี้ยกูไม่รู้อ่ะกูตอบไม่เป็นอ่ะกูไม่กล้า ครับพี่ เมื่อกี้เขา
ครับพี่ คือเฮียอะไรครับพี่
ไม่ผมอยากอยู่ SMD ครับพี่ โอ้โห เว้ยกูตอบ
ถ้าคนอื่นเขาอยากไปอยู่บ้างอะทำไงอะ
ถูกเนี่ยเนี่ยกูต้องตอบยังไงคำถามเนี่ย
เพื่อนที่อยู่ตรงเนี้ย
โอ้
ไม่ได้ว่าหรอกถ้ามึงอยากอยู่อะคนอื่นมันก็อยากกลับกันทีแรกอะ มันก็ไม่มีใครใจอยู่นี่หรอก แล้วทำไมถ้าเกิดอยากกลับไปที่มีทำไมเลือกที่จะโกหกกันวันที่ออกแก๊งอะ
ไม่ครับคือตอนวันที่จะออกแก๊งผมไม่ได้โกหกผมอะไม่มีเวลาอยู่แล้วแล้วทีนี้มันมี
อันนี้คือสิ่งที่อยากรู้
story พอดีของ SMD ผมก็เลยแบบอยากมาเล่นมาช่วยเล่นสักแป๊บแล้วก็กะออก แต่
แล้วทำไมถึงไม่อธิบายให้เพื่อนๆฟังก่อน
อธิบายอะไรวะโอ้กูงงว่ะเหี้ย ใช้เวลาเล่นผมมันน้อยแต่ SMD เขามัน แก๊งน่าจะรองรับผมไหมคือมันมีเวลาน้อยแต่ผมอะแค่ขอให้ส่งเงินอะไรพวกนี้ครบอะ แล้วมันส่ง
เออกูรู้กูรู้กูรู้ กูรู้ แล้วมึงคิดว่าคนที่เขามากับมึงอ่ะที่เขาย้ายมาอยู่เนี่ยพร้อมกันหมดอ่ะ มันไม่มีคนอื่นอยากกลับบ้างหรอ มันก็อยากกลับทั้งนั้นแหละแต่ว่าเคยคุยกับพี่ตอไว้ไงว่าเออพี่ตอก็สัญญาว่าจะไม่รับใครกลับแม้แต่คนเดียวเลยที่เป็นชุดนี้ อันนี้กูยังไม่ได้คุยกับพี่ตอเหมือนกันเกี่ยวกับเรื่องเนี้ยทีแรกก็นึกว่าเอออยู่ช่วย story ที่เล่นกับ Diamond Head เสร็จแล้วก็น่าจะจบ แต่เห็นมึงยังอยู่คือกูไม่ได้แบบว่าไม่ได้อะไรกับตัวมึงนะแต่แค่ กูก็ต้องอธิบายให้กับฝั่งนี้มันเข้าใจด้วยอ่ะ ก็เลยต้องเรียกมึงมาคุย ก็คือการที่แบบว่ามาคุยกับกูมันยากขนาดนั้นเลยเหรอ มึงไม่อธิบายอะไรให้กูฟังสักอย่างเลย
ฮะกูก็เพิ่งมาไอ้เหี้ย
ทำไมถึงเลือกที่จะไม่พูดอ่ะเพราะอะไร
โอ้กูต้องพูดว่าไง ไอ้เหี้ยกูไม่รู้อ่ะ กูต้องพูดยังไงอ่ะคนดูมึงไม่ช่วยกูพิมพ์มา ไอ้เหี้ย
เหมือนเดิม
กูนะโอ้ควย
สิ่งที่ได้จากมึงคือถามอะไรไปคือไม่ตอบ
นะ
เด็กต้องตอบน้องแบบคิดยังไงก็ต้องตอบ
ควย กูต้องตอบไงวะไอ้เหี้ย เว้ย นะมึงบื้อแล้วมึงก็ไม่บอกอ่ะ
คนเขารับฟังเหตุผลอยู่แล้วขอแค่พูดอะ
โอ้
ผมพูดอะไรได้หมดเลยนะผมอยากอยู่กับพี่ต๊อดแค่นั้นนะจบ
นะควยมาแนวเชิงแซะอีกแล้วกูโดนแซะหมดละคือผมอยากอยู่
ตามความรู้สึกมึงอะเฟก
SMD ครับ นะกูพูดอะไรผิดอีกไหมนะ
อืม
โอ้
ทำไมถึงไม่มาบอกกันนะ ทีแรกมันก็ไม่ได้มีใครอะไรจากฝั่งตรงเนี้ยมันก็แบบทีหลังก็เอ้ยพี่เฟกอยู่ยาวเหรอพี่เอ้ยทำไมเฟกถึงกลับได้อะไรอย่างเงี้ย มันกลายเป็นว่าฝั่งนี้มันมีปัญหาไง เพราะคนจากตรงนี้ก็คือคนจาก SMD เกือบหมดเลย คนใหม่ๆเขาไม่ได้ติดใจอะไรเพราะว่าเขาไม่ได้มีไม่ได้มีอะไรกับ SMD ตอนนู้นแต่คนที่ย้ายจาก SMD มาอยู่เนี่ยมัน บางคนมันก็ติดใจอะ ว่าทำไมมึงได้กลับแล้วอย่างนี้ถ้าเกิดผมอยากกลับบ้างผมได้กลับไหมอะไรอย่างเงี้ย
บอกไปดิกูเกียดส่งเงินแกงไอหมึกหลบไปดิพอเพียงกุกกอส่งเงินแกงบอกไปดิบอกไปดิกูเกียดส่งเงินแกงไอหมึกหลบไปดิพอเพียง
โห
ก็เลยอยากรู้ทำไมมึงถึงแบบไม่มาบอกพี่ก่อนว่าเออ
กุกอส่งเงินแกงบอกไปดิบอกไปดิกูเกียดส่งเงินแกงไอหมึกหลบไปดิพอเพียงกุกอส่งเงินแกงบอกไปดิบอกไปดิกูเกียดส่งเงินแกงไอหมึก
พี่ผมอยากเป็นอย่างเงี้ยพี่พอจะช่วยไงได้บ้างไหมทำไงให้เพื่อนแบบว่า เออโอเคบ้างหรือว่าคือฝั่งนี้มันไม่ใช่เพื่อนมึงแล้ว มึงเอาตัวรอดไปคนเดียวก็คือถือว่าจบเลย กับพี่ที่มึงเคยคุยกับพี่บ่อยมึงก็ไม่มาเคลียร์กับพี่ ถูกปะ
เหี้ยยังไงวะต้อง อะ
แก๊งแล้วพวกเนี้ย
ไม่ก็พวกพี่ๆที่ย้ายมาพร้อมผมเขาว่าไงเขาไม่โอเคตรงไหนกับผมหรือเปล่าพี่
เขาไม่ได้โอเคเขาไม่ใช่ไม่โอเคกับมึงเขาแค่อยากรู้ว่าทำไมมึงถึงกลับได้แล้วคนอื่นทำไมถึงกลับไม่ได้นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยมัน ทั้งที่แบบว่าสัญญาก็สัญญาหมดแล้วตอนนั้นอยู่ใน TS กันครบเลย
คือพวกจะกดดันไฮเฟกเพื่อไรตอบดีตอบดีไรมันลำบากใจ
35 คน
แป๊บนึงกู
ไว้แค่ดึงตัวไปอีสปอร์ต
รับปากกันแล้วว่าจะไม่มี
ยังไม่รู้นี่เหมือน
เพื่อผลประโยชน์
ใครได้กลับ
กัน
ล้วนๆ
ถูกไหม
ครับพี่
ซึ่งทำไมตอนมึงไปอะทำไมมึงไม่อธิบายกับพี่มาคุยกับเพื่อนก็ได้ถ้ามึงพูดไม่เก่งอะ
บอกไปดิขี้เกียจส่งเงินแกงอยากเล่น training ไม่อยากฟาร์มไอพอเพียงบอกไปดิขี้เกียจส่งเงินแกงอยากเล่น training ไม่อยากฟาร์มไอพอเพียงบอกไปดิขี้เกียจส่งเงินแกงอยากเล่น
แต่มึงแบบ ไปแบบหน้าตาเฉยเลย ไม่มาเคลียร์ไม่มาคุยอะไรกับคนฝั่งนี้เลยอะ
training ไม่อยากฟาร์มไอพอเพียงบอกไปดิขี้เกียจส่งเงินแกงอยากเล่น
ก็เลยอยากรู้
training ไม่อยากฟาร์มไอพอเพียงบอ
นี่ผมเห็นด้วยนะ
ฮะ ใครเห็นด้วยวะ
เหมือนจำได้ว่าเคยคุยกันแล้วว่าจะ ใครที่มาอยู่นี่จะไม่ได้กลับไป
ใช่
อันนี้เห็นด้วยจริงๆคือ
บางคนเขาอยู่กับมึงมาตั้งแต่เมืองเก่าจนมาถึงตรงนี้อ่ะ
แค่เขารู้สึกเพื่อนที่เขามาด้วยกันเว้ย
โอ้
มันน่ากลัว
ถ้าแบบคนใหม่ๆที่เขาเพิ่งเข้ามาจากที่นี่อ่ะที่เจอที่นี่อ่ะเขาไม่อะไรหรอกเพราะเขาไม่รับรู้อะไรด้วย แต่คือคนอื่นๆที่แบบว่าหลังจากสงกรานต์มาที่เราแยกกันเป็นแก๊งเนี้ย เขาไม่มันไม่มีใครติดใจอะไรกับมึงเว้ย
บอกไปใครข้องไรเจอได้
แค่อยากรู้ว่าทำไมมึงถึงแบบไม่มาอธิบายอะไรทั้งนั้นเลย
ไม่กล้าโทรไม่กล้าโทรเขาคุยอยู่เสียมารยาทเดี๋ยวโดนด่า
บอกไปดีว่าไอหลำสั่งให้พูดบอกเลยขี้เกียจส่งเงินแกงบอกไอหมึกบอกไปดีว่าไอหลำ
ผมต้องบอกว่ายังไงวะ
ไอเบต้าจะพูดอะไรก็พูดดิ
อะไรพี่นั่นบอกไป
พูดไปเลย
มันจะพูดอะไรกับมึงอะไอเฟก
ไอเบต้ามันมีอะไรในใจ
พูดเลย
ไม่ได้
จะพูด
พูดไป
ไม่มีอะไรก็พูดกันตรงๆเลย มันจะได้ไม่ต้องคาใจ
มาทำไมวะขอเบอร์พี่เฟกขอเบอร์ไอเฟกหน่อยนะ
พี่ก๊อตบัดดีครับพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับน้องเลิฟ
ใครมาทักเฟซมาครับ
พูดไปเลยต่อหน้า
พูดไปเลยจะได้จบ
ไปเลย
พูดตรง
มีอะไรก็พูดตรงๆไปเลย
มันได้จบ
ใจอะไรพูดไปเลยเว้ย
กูก็อยากฟัง
เบต้าหนูก็พูดดิหนูมีอะไรจะพูดอ่ะ
คือหนูไม่มีอะไรจะพูดหนูถามเบอร์เฟกเฉย
กูเมื่อกูไม่ได้อยู่นาน
ผมไม่ได้เจอพี่ตั้งนานผมเพิ่งเจอพี่นะ
ขนาดไอ้บอกมีอะไรมันยังพูดตรงๆเลยใช่มึงก็พูดไปเลย
มันก็คือเรื่องจริงถูกไหม
พี่ก็เข้าใจแต่เบต้ามันจะมาพูดลับหลังทำไมมึงก็พูดไปดิ
นั่นไงนั่น
เบต้าหนูก็พูดสิลูก
เราเคยอยู่ด้วยกันแล้วเราก็จำได้ว่าเราก็เคยสัญญากันไปแล้วว่าเราจะไม่กลับมาหรือเรา
มีแต่เพื่อนกันทั้งนั้นตรงนี้พูดไปเลยเบต้า
เราก็มาด้วยกัน แต่อย่างเงี้ยคืออย่างตัวผมไม่ได้ติดอะไรหรอกแต่ผมแค่เขารู้สึกคนที่เขายังอยู่ต่อให้ ว่าทำไมมึงกลับได้แต่คนอื่นเขายังอยู่แล้วเขากลับไม่ได้
ไม่แล้วพี่จะมาขอเบอร์ทำไมมีอะไรพี่ก็พูดตรงๆเลยพี่ก๊อต
มุงกรีดร้องออกมาดีไอ
เหมือนเดิมอะคุยกันมากี่ครั้งกี่ครั้งมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยมันก็จะไม่พูด
กรีดร้องออกมาดีไอพอเพียง
อันนี้เรื่องจริงนะ
ก็ค่อยๆค่อยๆถามกันนะน้องมันอาจกดดันหรือเปล่า
ไม่พี่มัน
ไม่พี่มันคุยกับมันมา
แบบนี้แหละ
ทุกรอบตลอดอะมันจะเป็นอย่างเงี้ยตลอดมันจะไม่พูด
ไม่กูบอกไปแล้วไม่ใช่
มันอาจจะคุยพี่ลองคุยส่วนตัวมันดูไหมล่ะมันไม่นั่นเพื่อมันในนั่น
เฮ้ยรถใครเต็ม
คนเยอะมันไม่กล้าพูดหรือเปล่า
แค่กูอยากอยู่ SMD เอ้ย
รอหมึกออกมา
แต่ใครครั้ง
ลองไม่ลองบีบดิ
ไอเอ็กก็เปล่า
ครับพี่หญิง
ไม่คิดที่พี่เคยบอกทุกครั้งอ่ะมีอะไรคิดอะไรให้พูดเลย เรารู้จักกันอยู่แล้วสนิทกันอยู่แล้วฟังกันได้เนาะ
ไม่หายก็เหี้ยแล้วไม่หาย
นะ
ต้องบีบใหม่ต้องบีบแต่ใหม่
นะเก็บก่อนนะนะเก็บคันนี้ก็ได้
เบิกสองรอบก็ได้หายแล้วหายแล้ว
คิดยังไงไว้อะไรอย่างเงี้ยก็บอกเพื่อนเลย พูดตรงๆไปเลย แค่เพื่อนเขาอยากรับฟังเว้ยถ้าเราไม่พูดก็ไม่มีใครรู้เฟก
ผมเห็นมันมีโอกาสได้ไปอยู่ SMD ผมก็ไปแค่นั้นเองแล้วผมก็อยากอยู่แล้วก็อยากทำให้มันเต็มที่แค่นั้นเองพี่
ไม่ไอ้ก๊อตมึงมีอะไรมึงพูดเลยมึงจะรับ
กินให้อิ่มเรื่อง
ก๊อตมึงพูดดิ
ผมอยากอยู่ SD ตั้งแต่ที่ผมมาสตาร์ทก็คือมาเข้า SMD อะพี่
ไอ้ก๊อตมึงมีอะไรมึงจะรับทำไมมึงก็พูดไปดิมึงกระซิบทำไม
โอ้ย
กูเข้าใจมึงแล้วและที่เหลือคือมึงจะไม่แคร์เพื่อนๆที่เคยอยู่กับมึงมาก่อนเลยถูกปะ
พูดเลย กูไม่อยากพูดเลยคำนี้
ขอแค่ได้อยู่ SMD ทุกอย่างคือจบถูกไหม
นั่น โอ้โหไอ้กูไปเห็นแก่ตัวอีกไอ้เหี้ยกูไปเป็นเด็กเห็นแก่ตัวอีกไอ้เหี้ยเอ้ยเว้ย
อันนี้ผมขอแทรกนะผมก็ไม่ได้จะย้ำเติมนะ แต่ว่าอันเนี้ยอย่างที่หมึกพูดอะมันคือเรื่องจริงนะ คนที่อยู่กับกินนางตอนนี้เขารู้สึกไงอะ
เพราะที่แรกกูก็กล้าพูดเลยมันไม่มีใครอยากมาอยู่หรอกตรงเนี้ยมันไม่มีใครอยากมาอยู่หรอกกับกูตรงเนี้ย ทุกคนก็รักพี่ต๊อดทุกคนก็เหมือนกันหมดแหละมันก็เหมือนกับที่มึงเป็นนั่นแหละ แต่คือพี่ต๊อดเขาขอไงว่าให้มาทำอย่างเงี้ยพวกกูก็ทำแบบเต็มที่ คือตอนที่มึงไปอ่ะกูไม่ว่าหรอกแต่ทำไมถึงแบบไม่เลือกที่จะอธิบายกับใครสักคนเลย หรือมึงได้ไปพูดกับใครสักคนไหมกูจะได้รู้ แต่เอาที่กูรู้มามึงไม่ได้พูดอะไรกับใครเลย รวมถึงกูยังไม่รู้เรื่องเลย
พูดว่าอะไรวะกูต้องไปพูดกับใครก่อนอ๋อบอกว่ามา SMD เหรอผมก็บอกพี่มือไปแล้วไม่ใช่เหรอว่าตอนนั้น
คือพวกพี่รู้กันว่าเฮ้ยเฟกไปช่วย story อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าอยากอยู่ต่อน้องก็น่าจะแบบมาบอกเพื่อนๆในแก๊งตากิ
ใช่
นังหน่อย
มึงไม่กล้าพูดหน้าโกอะ TS มึงก็มีเว้ยก็เข้ามาดิเฟซมึงก็มีก็มาบอกดิที่แรกกับเพื่อนมันถามตั้งแต่วันที่มึงเข้าไปช่วยเดมอนเฮดแล้วกูก็รับหน้าแทนกูบอกว่าเออน้องมันไปช่วยเฉยๆพี่ต๊อดอยากได้คนเข้าไปช่วยเฉยๆไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ผมก็คิดผมก็คนนึงนะครับที่คิดอย่างนั้นอะคิดว่า เฟดแค่ไปช่วย เดี๋ยวน่าจะพักแล้ว พักยาว นานเข้าทันทีเงี้ย แต่ตอนนี้เห็นอยู่ยาวแล้วไงก็เลยพอหมึกได้มาพูดก็เลยขอลองพูดบ้าง
คือจะให้กูทำไงวะไอ้เหี้ย
ใจทุกคนที่อยู่กับกีนังไว้เพราะว่าทุกคนก็
เยอะกูปิดกล้องละเว้ยงงจัดเลย
มาด้วยกันหมดอะ
ก็อย่างที่บอกอะทีแรกมันไม่ได้มีใครอยากอยู่กับกูหรอกเว้ย ทุกคนก็เข้า SMD มาเพราะว่า มันก็ไม่ใช่เพราะกูอะเพราะกูว่ากูแค่เป็น player คนหนึ่ง ใน SMD ตอนนั้นเฉยๆแต่ว่าพี่ต๊อดขอให้มาสร้างที่นี่ก็มาทุกคนก็มาที่แรกทุกคนก็แบบก็ฝืนใจกันมาทั้งหมดแหละ จนมันอยู่กันได้แต่ก็คุยไว้ว่ามันต้องไม่มีใครได้กลับสักคนไม่งั้นภายในของกากินังมันจะมีปัญหา สุดท้ายวันนี้ก็มาถึงจริงๆกูเลยต้องเรียกมึงเข้ามาคุย ว่ามึงจะเอายังไง แต่ก็อย่างที่บอกแหละกูไม่ได้จะเอาโซ่มาล่ามไว้นะถ้ามึงไม่อยากมากูก็ไม่ได้จะเอากลับแต่ว่ากูแคร์ความรู้สึกเพื่อนๆกูที่อยู่ตรงนี้
มุงกรีดร้องดิบอกไปอยากเล่น training กับหล่ำเพื่อนรักมุงกรีดร้องดิบอกไปอยากเล่น training กับหล่ำเพื่อนรักมุงกรีดร้องดิบอกไปอยากเล่น training กับหล่ำเพื่อนรักมุงกรีดร้องดิบอกไปอยากเล่น training กับหล่ำเพื่อนรักมุงกรีดร้องดิบอกไปอยากเล่น
ที่ เขาเคยมีความคิดที่อยากจะกลับเหมือนกันแต่เขากลับไม่ได้ แต่ทำไมของมึงแบบถึงได้เป็นกรณีพิเศษ
training กับหล่ำเพื่อ
คนเนี่ยอย่างเหว่าวอย่างไอเฉินอย่างใครอะอยู่มาตั้งแต่ gen นู้น อยู่มาแต่กูยังไม่รู้จักอะกูเพิ่งเข้ามาอยู่ด้วย gen นี้เฉย
คือพี่จะให้ผมไงแต่ผมมาอยากใจผมอยู่ SMD นะตอนเนี้ยพี่
ไม่คือเพื่อนอะเข้าใจ
ไม่กูไม่ได้จะเอามึงกลับแต่กูแค่ซอสว่างนี่กูตอนแรกกูไม่รู้ใจมึงเพราะมึงไม่ได้มาคุยกับใครเข้าใจไหม
ครับพี่ ครับพี่
ที่แรกถ้ามึงบอกว่าอยากกลับมาโอเคได้ตอนนี้ซอสว่างแล้วไปกลับมาคุยกันว่าเพราะมึงเคยโทรมาหากูถูกไหมวันนั้นบอกว่าพี่ผมอยากกลับมาเล่นแต่ผมว่างเล่น2 ทุ่มอะไรอย่างงี้พี่ก็บอกมึงเข้าเมืองมาแล้วกันพี่จะถึงบ้านแล้วถูกไหมวันนั้นที่มึงโทรมาหาพี่ตอน
ใช่ครับใช่ครับพี่
ทุ่มกว่ากูก็นึกว่าใจมึงยังเป็นอย่างนั้นอยู่กูนึกว่ามึงไปอยู่ SMD เล่นแล้ว รอกากีนางว่างแล้วจะกลับมาหาเพื่อน โอเคตอนนี้กูได้รับรู้แล้วว่ามึงอยากอยู่ SMD มึงอยากเล่นกับตรงนู้น แล้วถ้าเกิดรู้สึกอย่างนั้นตั้งแต่แรก
พอพูดไปก็มีข้ออ้างไอหว่าอีกตัวกูไม่ได้กลับกูขอแซะหน่อยหรือก็กลับไปแล้วก็ไม่ต้องเข้าเมืองให้มันนิ่งไป
ทำไมถึงไม่มาบอกเพื่อนๆตรงนี้ แล้วกูรับหน้าไว้ให้มึงกูบอกว่า มึงเล่น เอฟเฟกแค่ไปช่วยเล่น story ในมันเฮเฉยๆไม่มีอะไร มึงไม่มาอธิบายกับเพื่อนตรงนี้สักคนเลย
ผมไม่กล้าบอกพี่ กลัวกลัวคนอื่นเขาคิดอันนี้เหมือนผมไหม
ยิ่งไม่บอกเขายิ่งคิดเปล่าวะ
แล้วมึงคิดว่ามึง มึงไม่บอกอะเขาคิดกันมาทุกวันน่ะจนกูแบบเดี๋ยววันนี้กูพูดเอง
แบบมีน้องในแก๊งถามตลอดว่าสรุปเฟกอยู่ SMD ยาวหรอยาวหรอพี่ก็ตอบไม่ได้ไงเพราะว่าตัวเฟกเองก็ไม่ได้มาคุยกับพวกพี่ไง
ใช่กูก็บอกว่าเออคำเดิมน่าจะออกละมั้งมันติดเรียนอ่ะกูก็พูดของกูไปเรื่อย ทุกวันทุกวันจนแบบข้างในกูแม่งแตกหักเองเนี่ยตอนเนี้ย
โอ้ย
โลครับ
ตอนนี้คนในแก๊งพี่ก็รู้แล้วจะให้ผมเนี่ยทำไงต่อล่ะพี่ ผมว่าบอกไปหมดแล้ว โอ้ใช่ปะกูพูดถูกปะคนดู
ต้องอ่านพี่ต๊อดอ่ะ กูไม่รู้เหมือนกันตอนเนี้ย กูก็ต้องประชุมกันอีกอะตรงเนี้ย กูแค่ผิดหวังในตัวมึงในที่แบบว่ามึงไม่มาพูดกับเพื่อนแค่นั้นเองเว้ยงานที่แบบ contact พวกมึงก็มี เบอร์ในเมืองก็มีข้างนอกก็มี PS ก็มีทุกอย่าง แต่เรื่องที่จะไปเฉยๆแบบ
เฟก
ทิ้งไว้อย่างนี้เลยเหรอ
ไม่ใช่เฟกกากีนางมันกดดันน้องเฟกทำไมถึงว่าทำไทยถึงแพ้
ทำไมถึงคิดแบบนี้อะ
DMH ทุกรอบแตกแตกไปเหอะกูรักน้องเฟก support เฟกเสมอเราคือครอบครัว SMD ไม่ใช่กากีนางที่แพ้ DMH
โอ้ย
ไม่อยากให้กลับแน่หรอไอหมึกพอมันบอกอยากอยู่ SMD ก็มีข้ออ้างนู้นนี่นั้นอยู่ SMD ดีแล้วไม่ต้องคิดเยอะ
โอ้แล้วพี่ต๊อดเขาทิ้งกูโสเลยย่าพี่ต๊อดเขาอยู่ไหนวะเนี่ย
เอาแค่ตอนนี้นะครับ จะบอกคนในแก๊ง เรายังไง จะแก้ปัญหา
คิดไม่ออก
ตรงนี้ยังไง
คิดไม่ออกเหมือนกันตอนเนี้ย
ให้มัน จบไป สุดท้ายแล้ว
เพราะที่แรก
รู้อยู่แล้วว่า
ในแก๊งนี่ก็ปัดมาตลอดเนี่ยนี่ปัดมาตลอดว่าเออมันแค่ไปช่วยเฉยแค่ไปช่วยเฉย ทำไง
ผมก็คนนึงก็คิดที่เหมือนหมึกเหมือนกันนะครับ
พี่ตอนไม่รับ
เฟกถ้ามึงมีอะไรมึงก็พูดตรงนี้เลยก็ได้นะเว้ยที่มึงบอกว่าแบบคนในแก๊งรู้ว่าคือคนอื่นเขาพูดเนี่ยแต่มันไม่ได้ออกจากปากมึงนะเว้ยเฟก
เออมันจะได้ไม่ค้างคาเว้ย
ใช่ใช่เมื่อกี้
คน
ที่
บอกตรงนี้หมดไปเลย
บอกเลยกูก็บอกไปแล้วไม่เฉยมันก็เป็นคำเดิมอะคนดูกูต้อง พูดยังไงวะ มันก็คำเดิมๆอะโอ้ กูก็บอกไป ต้องพูดไงวะ
เรื่องมันเป็นไงมาไง แล้วตอนนี้รู้สึกยังไงอยากพูดอะไรกับคนในกากินังอะไรอย่างเงี้ยเฟกคิดอะไรอยู่ก็ต้องพูดอ่ะน้อง
มันมีแค่นี้แค่นี้แล้วพี่
จะได้เคลียร์
ผมก็บอกว่าผมอยากมาที่มาได้ก็ ที่ผมมาพี่คอปก็คือจะมาเล่นกับพี่คอปที่ SMD อ่ะพี่ จริงๆผมจะเข้า SMD อ่ะพี่ กูพูดถูกปะวะ
บอกอะไรอะไรอีกไหมเพิ่มเติม
ไม่มีแล้วครับ
ให้กากีนังฟังอะ
ไม่มีแล้วครับ ไม่หรือพี่อยากให้ผมทำอะไรก็บอกได้หมดเลยนะพี่
เออกูไม่มีธุระอะไรกับมึงละกูถือว่ากูรู้ของมึงแล้วเดี๋ยวกูไปเคลียร์พี่ต๊อดเอง ไปเถอะ
อะไร
เดี๋ยวจัดการเอง
ส่วนที่เหลือกากินังก็
ไม่มีอะไรไม่เฟก
รับทราบไว้
พี่พี่
รับทราบคนเดียว
พี่
คิดมากมันไม่ได้เป็นอะไร
ยังไงเดี๋ยวผมไปคุยพี่ต๊อดต่อเอง
ค่อยดับก่อนพี่ค่อยดับก่อน
โอเคครับพี่
แล้วก็โทรมาครับ
ได้ครับ
ขอโทษคนในการกินนางทุกคนนะครับ
จังเฟกเออเฟกเลี้ยวเลี้ยว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรน้องชาย
ไม่เป็นไรหรอกเว้ยกูเข้าใจมึงกูเข้าใจมึง
ทำไมน้อง
โกยดอกโกยดอกโกยดอก
เจอดับพี่ไอ้ดับไอ้ดับ
ครับ
แต่พี่ก้อนแต่เมื่อกี้พี่
เหมือนเป็นคนผิด
ไปเจอกันน้อง
เจอกันครับพี่เจอกันครับ
เอ้ยใครเอารถว่างมาว่าไปส่งเอฟเฟกต์พาวเดี๋ย มีป่ะแล้วสกอตมาเอารถมาว่างป่ะ
ผมรถผมโดนพาไปแล้วพวกพาไปแล้ว
งั้นกูพาไปนี่ก่อนไปเอฟเฟกต์กูพาไปมึงไปพารถก่อน